ใส่สิให้บ่เงินน่ะ
เดี๋ยวใส่มาให้นะลูก
ฮะ มื้อนี้วันแม่เด้ แม่ต้องให้เงินลูกเด้
ลูกเต้าตัวเอาให้แม่จังคือ
โอ้ หาเว้าหาว่า วันแม่แหมแม่ก็เลี้ยงมาแต่น้อยเท่าใหญ่เป็นหยังคือบ่เลี้ยงต่อไป ถามแน่ถามเจ้าดู
โอ้ยเฒ่าโอแล้วบ่มีกำลังสิเลี้ยงดอกลูกเอ้ย
โอ้ยบ่ได้เด้แม่เอ้ย เป็นจังไดใส่เบิ่งคนตาหมากมีเงินบ่นี่ หาตาหมาก
บ่มีดอก
ดื้อตาหมากเจ้าซะแล้วบัดนี้ โอ้บักหมากก็บ่มี
บ่มีแล้วบ่มีเงินซื้อเนาะ
เอาบ่มีเงิน
เออ
เอาลูกชายสิมาขอเงินค่าน้ำมันรถเมื่ออยู่แหม โอ้ หนอ เฮ็ดจังไดล่ะบาดนี่สิได้เมื่อบ่บาดนี่
บ่เมียก็นอนกินข้าวอยู่นี่เบิดซะก่อนนั่งหลายสอบอยู่ดอก
โอ้ยังหลายสอบอยู่บ่
เออ
ใส่แว่นตาลูกชาย
นั่นล่ะอยู่เนี่ยล่ะ
โอ้แว่นตาลูกชายให้โอ้เพิ่นลือตาหมากแม่ครับ ยายอีหยังนี่
ยาอันความดันความเดินล่ะ
เบิดและบ่รูทีนน่ะ
เบิดแล้ว
โอ้บ่ฮู้ว่าเบิดก็บ่โทรไปบอกเนาะสุดเทื่อคือโทรไปบอกอยู่ กาฟงกาแฟโทรเบิดก็โทรไปบอกสิได้ซื้อให้ สิได้เอาแต่ว่าต้องส่งเงินไปเด้ <laughs> โทรไปนี่ต้องส่งเงินไปเด้
ยากนำมันเดียวล่ะลูกเอ้ยบ่กล้าส่งไป ย้านลูกหนักใจ
โอ้ติ โอ้ อะมื้อนี้วันแม่มีของขวัญให้
ของควรสิ
กระเป๋า ครับของขวัญ
สาธุให้อายุวันยืนเด้อลูกเอ้ย
ครับผมขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงได้ครับผม
ครับ
เดี๋ยวถือไว้ถือไว้ถ่ายรูปโอ้ถ่ายรูปอันนี้ร้านเพิ่นให้มาของฟรีแม่ของฟรีบ่ได้เสียเงิน
<laughs> คันบ่ของฟรีก็เลยสิบ่ได้
เออบ่ได้ดอกแม่ของ
<laughs>
เปิดเบิ่งดูในกระเป๋ามีหยังแหน่น่ะ
มาเพื่อนเปิด
เออเปิดดูเบิ่งดู ดูดูดู มีหยังเนี่ย
โอ้มีเงินพันอยู่ตัวนี้
โอ้ยตี ใส่ใส่สันขอได้สันน่ะ
2,000พุ่นแม่
โอ้ ว่าสันเถอะ ไปอีพ่อ เอากางเกงมาให้ซื้อให้อีพ่อก็ใส่ถุงให้เพิ่นนำ ท่วงเอาเด้อ
นั่น
ให้อีพ่อไปนำ
ฮะ
ตัง เงินเอาให้อีพ่อไปนำแล้วไปหาอีพ่อก่อนได้ค่อยขึ้นมานี่
ติ
เออก็ยังบอกว่าไปหาเลาะหานั่นอยู่นั่น นะอายุมันขวัญยืนเด้อ อยู่น้ำลูกน้ำเต้าโดนๆเด้อ
คร
เอาอัยู่น้ำลูกน้ำเต้าให้ลูกให้เต้าจมเด้อ
บ ครับ
<laughs> เอาบัดนี้ให้แล้วบัดนี้ก็สิมาขอขึ้น 3,000 ค่าเติมน้ำมันค่ามาแม่
คือขอนำแต่แม่แต่พ่อคือบ่ขอนำ
โอ้ขอแล้วเพิ่นบ่ให้คือกัน
<laughs>
อันคือว่าลูกเต้าโทรมาหาหลายอยู่เมื่อคืนนี่นะ
หลายอยู่บ่เห็นแต่มึงกับอีแมว
เออผู้ให้เงินเนี่ย
พอ บ่ให้เงินโทรมาเว้าซื่อๆแต่ว่าบ่ได้ยินเขาเว้าดอกเห็นแต่บัก
<laughs> โอ้เต อ่า
วูดเว้างาบงาบอยู่แก๊กมันเว้าหยังบ่ได้ยิน
อ่า โอ้ โอ้ยวัดสติวาเฮ็ดหยังบัดนี้
ตำมาเขี้ยวตัว
โอ้ครับ คนผู้นี้เด้อครับผมเป็นตาย้านไหมครับกินต้นไม้บ่เป็นต้นผู้นี้นี่
อันว่าหัน ว่างดำหน้าอยู่หั่นเนาะ ไปเล่นน้ำในหน้าเพิ่นเปิดมือมึงไปดำหน้าซอยมูนแหม
โอ้ หน้าพญายพ่นเด้
เออ
อ๋อ มันมาบ่ได้มันช่วงนั้นมันแห้งมันไอ้ทั้งช่วงนั้นผมกักโตวผมเข้ากรุงเทพมานะกักโตว แต่ว่ามุกดาหารเขาเป็นพื้นที่สีส้ม เอออยู่เนี่ยเขาเป็นพื้นที่สีแดง <laughs> บัดนี้มาบัดนี้สิเมื่อแล้วบัดนี้ลูกอ่ะ ลูกเต้าสิเมื่อแล้วบาดนี่
เนี่ย บ่นอนติ
ว้ายนอนในหยังพัดลมกับบ่มีเนาะ โอ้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 พอถึงพัดลมพอถึงพัดลม เดี๋ยวมีเอานี่ซื้อพัดลมมาให้ตัวหนึ่ง เอานี่เอา วันอยู่เฮือนจะแม่นอึดคักพัดลมพุ่นน่ะ
อึดตัว
เอ้ย
ซื้อก็บ่มีเงินซื้อเนาะ
โอ้ยเนาะจะแม่นจนเนาะเจ้าเนาะ
จนไปหาก็บ่ได้เนาะลูกเอ้ย
<laughs> ซื้อพัดลมมาฝากแม่
จ่าว่าสิไปอั่น ตัดอ้อยน้ำเขาสิไปล้มทุบล้มภาพหยังแมวซั่น
เลยครับพัดลม ตั้งโต๊ะ16 นิ้วได้แม่อันตัวนี้ตัวใหญ่เด้
ติ
ครับผมเดี๋ยวมื้อแลงเดี๋ยวประกอบให้ หันละ ซื้อพัดลมคิดว่าสิบ่มีแต่มั้งพัดลมอยู่เฮือนว่ะ
เว้าอีกเว้าอีกก็ถึกอีกแล้วบ่มีอีหลีแล้ว
เออ เฮ็ดหยังซุมื้อนี่เฮ็ดหยังอยู่เฮือนนี่
แม่ก็อยู่จังซี่แหล้วหาแล้วมื้อแม่ก็ออกไปทงบ่ออกไปมื้อนี้ล่ะไปงมหอยได้มื้อละถุงสองถุง
โอ
ก็มาขายไว้ถ้าซื้ออยู่ซื้อกินล่ะลูกเอ้ย้
้ โอ เป็นไงลูกหลานลูกสาวหลากับลูกชายหลาเจ้า โทรมาหาเทื่อบ่
เอาก็จังว่ามันพากันโทรมาเมื่อวานล่ะบ่เห็นเด็กน้อยเห็นแต่แม่มัน
ลูกนิว โอ้ติ โอ้เด็กน้อยไปไส
เด็กน้อยก็สิอยู่ทั้งเฮียทั้งซ่านเขาตัว
อืม
มันจมอยู่โอ้ยยากนำโควิดโควัดว่าสิไปหับมาอยู่นำจักเดือนสองเดือนก็บ่ได้ไปแม่ว่าซั่นว่า
อืม มันยากมันไปไสมาไสมันยาก
อืม
ถ้ากันไปฉีดวัคซีนหรอบ่
บ่ฉีดบ้านนี่มิดซิลีอยู่
เอาคือวางสั่น ลูกชายไปฉีดมาแล้วดิ บ่มีหยังดอกมันบ่เป็นตาย้านคือจังข่าวดอก ฉีดไว้ก็ดี ได้
เอาคันมีก็สิฉีดอยู่นั่นล่ะ
โอ้ติ
อืม
ไปฉีดไว้โลดบ่เป็นหยังดอกฉีดแอสตราเด้ออายุหลายๆจังซี่ฉีดแอสตราผลกระทบมันค่อยบ่หลาย เข้าใจบ่
อืม
ลูกชายก็ฉีดมาแล้ว ฉีดวัคซีนมาแล้ว อาสันบ่กล้ามาหาเด้นี่ คนตามหมาก แล้วกาแฟล่ะเบิดแล้วบ่
กาแฟก็เบิดก็โกงแล้ว
เออแม่ผมเอาอัน ก็เทื่อก่อนเนี่ยที่ผมเอาอันยาอันที่ว่า ไอ้ว่ามันยาอันอาหารเสริมกระดูกอะพากันกินไป อันกล่องสีเหลืองๆหั่นแหม่ ที่เอามาให้
ลืมแล้ว
เริ่มแล้วบ่ได้กิน ครับดีมากครับผม <laughs> โอ้ยคุณแม่ นะครับเพิ่นนั่งเคี่ยวหมากจ่วยจ่วยอยู่ครับ แซ่บบ่เคี่ยวหมาก
แค่ว่าเนาะ
อืมแซ่บ <laughs> โอเคครับ ประกอบเองได้พัดลมนะบ่ประกอบให้แล้วเด้เปลี่ยนใจแล้ว เมื่อแล้วบัดนี้มะค่ารถ <laughs> ค่ารถเร็วๆค่าน้ำมัน ผมมากับมาให้กระเป๋านี่ <laughs> กระเป๋านั่นนะถ้าซื้ออยู่น้ำร้านน่ะ1,000 กว่าบาทพุ่นได้หั่นน่ะ เออพัดลมนี่ก็600-700พุ่นน่ะพัดลมอ่ะ
อันก็พอ เรื่องฟองมันเห็นบ่
บ่ทันได้เห็น
<laughs> เอามาเปิดพัดลมให้เบิ่งเกิดกัน
บ่
อันง่ายก็หงึกก็
บ้าอันนี้อันใหญ่ได้แม่ มันบ่แม่นกล่องน้อยๆได้ตัวใหญ่ได้นี่นะ พัดลมนี่ตัวใหญ่ได้นี่นะ16 นิ้วพุ่นนี่นี่นะ อันนี้มันแยกชิ้นส่วนใส่กล่องซื้อได้นี่ <laughs>